สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาดูยอดขายของรถกลุ่ม Sub Compact Sedan นะครับ วันนี้ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับเว็บไซต์ Headlight Mag เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม ก็คือทางด้านของเว็บไซต์ Headlight Mag นะครับ วันนี้เขามีรายงานเกี่ยวกับยอดขายเดือนมกราคมปี 2020 รถกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม Sub Compact Sedan ก็คือกลุ่ม Eco Car บวกกับ B Segment สำหรับยอดขายนะครับต้องบอกว่าแตกต่างจากปีที่แล้วสิ้นเชิงเลยนะครับสำหรับปีนี้ก็จะมีตัวเด็ดๆนะครับ Honda City พวกนี้นะฮะ Nissan Almera เดี๋ยวเรามาดูว่าอยู่ที่อันดับเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากที่ยี่ห้อแรกนะครับ MG5 มียอดขายอยู่ที่ 2 คัน อยู่ที่อันดับ 8 นะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วนะครับสำหรับเจ้า MG5 ปัจจุบันทางด้าน MG มีตัวเด่นๆหลายตัวนะครับยอดขายก็ค่อนข้างจะดี เดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะครับว่า MG จะมีซีดานต่อไหมนะครับ ทีนี้มายี่ห้อต่อมาก็คือ Honda Brio มียอดขายอยู่ที่ 2 คัน อันนี้อยู่ที่อันดับ 8 คู่กันนะครับกับทาง MG5 ทางด้าน Honda นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ใกล้จะเปลี่ยนหน้าค่าตาเต็มทีแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ส่ง Honda City มาแทนในกลุ่ม Eco Car ในปัจจุบัน ทีนี้มาถึงอันดับต่อมานะครับ อันดับต่อมาเป็นแบรนด์ Toyota เป็น Toyota Vios มียอดขายที่ 385 คัน อยู่ที่อันดับ 7 นะครับสำหรับ Toyota Vios เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าเสียดายมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นรถที่ขายดีมากๆ แต่เนื่องด้วยปัจจุบันรถกลุ่ม B segment นะครับความนิยมลดน้อยลงไปเยอะมากๆ ก็เลยทำให้ Vios เนี่ยเรียกว่ายอดขายลดลงไปมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงอันดับต่อมาก็คือ Mitsubishi Attrage มียอดขายที่ 600 กับอีก 1 คัน อยู่ที่อันดับ 6 นะครับสำหรับ Mitsubishi Attrage เนี่ยเขาเปิดตัวใหม่นะฮะมีตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้วในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ปรับหน้าใหม่ ปรับท้ายใหม่นะฮะสำหรับเจ้า Attrage เนี่ยก็จะเป็นรถกลุ่มเป็นซีดานนะฮะเป็น 4 ประตูก็จะสามารถจะมีช่องเก็บสัมภาระอยู่ทางด้านท้ายนะฮะสำหรับยุคช่วงนี้นะฮะสำหรับ Attrage เนี่ยก็ถือว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามามั่งนิดหน่อยนะครับ ต้องว่าอย่างนั้นนะ หลักๆก็ยังคล้ายๆตัวเดิมอยู่แต่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้ายแล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นเยอะนะครับสำหรับ Mitsubishi Attrage ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็คือแบรนด์ Suzuki Suzuki Ciaz มียอดขายอยู่ที่ 800 คัน อยู่ที่อันดับ 5 นะครับ อันนี้คือยอดขายของ Ciaz ตัวเก่า ปัจจุบันนี้นะครับ Suzuki Ciaz เนี่ยออกตัวใหม่ล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่น่าทึ่งกว่านั้นนะครับ เป็นตัวที่เปิดตัวโฉมใหม่ล่าสุด แต่ว่ามีส่วนลดอัดเข้ามาถึง 50,000 บาท โอ้โห ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเขาก็สู้สุดเหวี่ยงเหมือนกันสำหรับทางด้านแบรนด์ Suzuki นะครับ กับตลาด Eco Car ที่ต้องบอกว่าร้อนสุดๆ แต่ Ciaz เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ใหญ่น่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้มาดูอันดับต่อมานะครับ อันดับต่อมาก็คือแบรนด์ Toyota Yaris Ativ มียอดขายที่ 1,531 คัน อยู่ที่อันดับ 4 นะครับ ก่อนหน้านี้สำหรับเจ้า Yaris นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถือว่าทำยอดขายแบบโอ้โหถล่มทลายเลยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งเลยของรถกลุ่ม Eco Car แต่ว่าปีนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าคู่แข่งในกลุ่มของ Eco Car เนี่ยโอ้โหมีแต่ตัวแจ่มๆนะครับสำหรับ Yaris เองนะฮะปัจจุบันก็ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะเนื่องด้วยอายุอานามนะฮะเขาหลายปีแล้วล่ะมีข่าวลือออกมาด้วยนะครับว่าอาจจะมีตัวใหม่ในปีนี้นะครับแต่นี่เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับทางการเรซซิ่งไม่ทราบข่าววงใน แต่ก็ถือว่าเป็นรถ กลุ่ม Eco Car นะครับที่ยังน่าใช้อยู่เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ Toyota เนี่ยแน่นอนนะครับซ่อมง่ายอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการยอดเยี่ยมราคาขายต่อถือว่าการันตีได้อย่างดีเลยนะครับก็ยังน่าเล่นมากๆอยู่สำหรับเจ้า Yaris นะครับ ทีนี้มาถึงอันดับต่อมานะครับ อันดับต่อมา เป็นยี่ห้อ Mazda 2 มียอดขายอยู่ที่ 1,800 กับอีก 1 คัน สำหรับแบรนด์ Mazda นะครับถือว่าเป็นเบอร์ 1 เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่านับเฉพาะเป็นตัวแยกรุ่นนะฮะ สำหรับเจ้า Mazda เนี่ย ยอดขายตอนนี้ตกมาอยู่ที่อันดับ 3 นะครับแต่ปีที่แล้วเป็นอันดับ 1 นะจากการแถลงยอดของทาง Mazda เองนะครับ ตัว Mazda เปิดตัวใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับปลายปีที่แล้วก็เป็นตัวที่ปรับหน้าใหม่นะฮะปรับภายในปรับออปชันมาใหม่ก็ถือว่าดูหรูหราขึ้นดูดีขึ้นมากนะครับต้องยอมรับจริงๆว่าทาง Mazda เนี่ย หลายปีหลังที่ผ่านมานะฮะเขาค่อนข้างจะทำได้ดีมาก ใช้เทคโนโลยีพวก Sky Active อะไรพวกนี้นะครับรูปร่างหน้าตาก็ปรับให้ดูหรูหรา กลายเป็นว่ารถในกลุ่ม Eco Car นะครับแล้วก็กลุ่มB Segment พวกนี้นะรถของทาง Mazda 2 เนี่ย ผมดูว่าดูหรูกว่าเพื่อนเลยนะนี่ความรู้สึกของผมเองนะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นสุดๆสำหรับ Mazda 2 ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็คือ แบรนด์ Nissan Almera มียอดขายที่ 2,978 คัน เป็นไปตามคาดนะครับว่าสำหรับ Nissan Almera จะขายแบบถล่มทลายแน่นอนนะครับ เปิดตัวมานะฮะในปลายปีที่แล้วและนี่คือยอดน่าจะเป็นยอดของเดือนที่ 2 ที่เขาเปิดตัวนะครับ สำหรับ Nissan Almera เนี่ยจริงๆเคยนำเสนอยอดขายไปก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเขาจะมีตัวที่เป็นตัวโละตัวเก่านะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นตัวใหม่ ตัวใหม่อยู่ที่ประมาณ2,000 คันนะฮะเป็นประมาณ 2,000 คันตัวใหม่นะถ้าเป็นตัวที่เขาขายโละเป็นตัวหน้าเก่านะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 800-900 คันประมาณนี้นะครับ ยอดขายระดับ 2,000 คันนะฮะก็ ขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 ของตลาด Eco Car อย่างเต็มภาคภูมิจริงๆนะครับแต่เนื่องด้วยต้องพูดตรงๆนะครับเนื่องด้วยนะเศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ดีจริงๆนะปัจจุบันนะครับยอดขายตกลงมาเนี่ยโอ้โหผมว่าเกือบ 10% นะฮะก็เลยทำให้ Nissan Almera เนี่ย ต้องพูดตรงๆอีกเหมือนกันนะฮะเปิดผิดช่วงนะครับถ้าไปเปิดช่วงแบบตลาดเขาบูมๆอ่ะช่วงที่ มีแต่คนรวยนะฮะ Nissan Almera ยอดขายจะระเบิดเถิดเทิงกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ก็ยังน่าทึ่งนะขนาดว่า เศรษฐกิจไม่ค่อยเอื้อสักเท่าไหร่นะครับ Nissan Almera ก็ยังแหกตลาดออกมาได้นะครับมียอดขายระดับ 2,000 คันได้แสดงว่าปีนี้ Nissan Almera น่าจะมีอนาคตไกลแน่นอน ถือว่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมที่สุดในใจของกันณ์ เรสซิ่งเลยนะครับสำหรับปีที่แล้ว ทีนี้เรามาถึงอันดับ1นะครับอันดับ1สำหรับแบรนด์รถ Eco Car นะครับแล้วก็ B segment ที่ขายดีที่สุดก็คือ Honda City มียอดขายถึง 4,698 คัน อยู่ที่อันดับ1นะครับ โอ้โหต้องบอกว่ายอดขายนี่ โหสุดๆจริงๆนะครับ มี Market Share โอ้ทำ Market Share ได้ถึง 36.7% นะครับโอ้โหถือว่าทำ Market Share ได้สูงมากๆคือตอนแรกอ่ะเราก็ยังคิดๆเนาะว่าคือเขาออกมา2รุ่นพร้อมกันไงเป็น City นะครับกับ Nissan Almera เราก็ยังมองว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะขายสูสีกันกว่านี้นะครับแต่พอตัวเลขออกมา เดือนนี้นะครับ Honda City ขายอยู่ที่ 4,000 โอ้โหกว่าคันนะฮะอันนี้ก็สันนิษฐานได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่า ปีที่แล้วของปลายปีที่แล้วคือเดือนแรกที่เขาน่าจะส่งมอบนะครับทาง Honda City มีข่าวว่าอาจจะส่งมอบไม่ทันนะฮะในช่วงของเดือนธันวาก็เลยอั้นมานะครับ มาถึงเดือนมกราแทนนะฮะอาจจะเอาเป็นยอดมันมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ยืนยันนะเป็นแค่ คำสันนิษฐานของผมเองนะครับแต่ว่าก็ยังเอาใจช่วยอยู่สำหรับทั้ง2ยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Nissan Almera และ Honda City นะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า Honda City เนี่ยแฟนเขาเหนียวแน่นมากๆนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการทำตลาดที่ โอ้โหอลังการนะฮะอลังการจริงคือลดระดับตัวของรถ B segment ลงมาแล้วใส่เครื่อง Eco Car มันกลายเป็นน่าสนใจเป็น2เท่านะครับ แล้วก็ไวๆนี้น่าจะมีนะครับ Honda City โฉมที่เป็น Hatchback ก็คือตัวที่เป็น5ประตูนะฮะก็รอดูต่อไปว่าทาง Honda City จะทำออกมาน่าสนใจสักขนาดไหนนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะครับที่ทางเว็บไซต์ Headlight Mag รายงานมานะครับแต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยนะทางกันณ์ เรสซิ่งไม่แน่ใจนะครับว่ารุ่นอื่นๆนะฮะหรือว่าเขารวมมาแล้วในนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เรา เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะหมายความว่าอย่างสมมติ Yaris อย่างเงี้ยอันนี้คือ Yaris ATIV หรือว่า Yaris มารวมกันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจนะเพราะเขาเขียนว่า ATIV เราก็เลยอ่านว่า ATIV ไปนะครับ แต่ว่า ตัวของตลาด Eco Car นะฮะต้องบอกว่าปีที่แล้ว Mazda 2 กับ Yaris นะฮะเขาบี้กันมาทั้งปีเลยและแน่นอนนะครับทั้งคู่ได้เบอร์หนึ่งทั้งคู่นะครับหลายๆท่านก็งงนะเอ๊ะกันเรสซิ่งพูดยังไงว่าได้เบอร์หนึ่งทั้งคู่เบอร์หนึ่งทั้งคู่หมายความว่าถ้าแถลงยอดขายของ Mazda เนี่ย Mazda 2 อย่างเดียวนะฮะ Mazda 2 ได้เบอร์หนึ่ง แต่ Yaris นะฮะ Yaris เขาแบ่งเป็น2โฉม คือ Yaris ATIV กับ Yaris ตัวที่เป็น5ประตูแฮชแบ็กนะครับซึ่งถ้าเกิดเขารวมกัน2อัน Yaris เนี่ยโอ้โหนู่นนะฮะ70,000กว่าคัน ซึ่ง Yaris เองก็เป็นที่1นะครับแต่ในแง่ของการรายงานผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะในแง่ความเป็นจริงอ่ะ Yaris เขามีอยู่2โฉมก็จริงนะครับ มีชื่อ Yaris เป็น2ตัวก็จริงเขาอาจจะแยกเป็น2ตัวเลยนะครับเพราะ2ตัว แทบจะมีความแตกต่างกันมากๆนะครับก็เลยกลายเป็นว่า Mazda 2นะฮะเข้าวินเป็นเบอร์1นะฮะอันนี้เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะว่ามีมุมมองยังไงกับรถรุ่นแล้วการแบ่งรุ่นต่างๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ